สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็จะมาชวนทำไส้มันม่วงเตรียมไว้ก่อนนะคะ เอาไว้สำหรับทำไส้ซาลาเปาหรือไส้ขนมเปี๊ยะก็ได้ค่ะ วิธีนี้สามารถทำแล้วจัดเก็บไว้ในช่องฟรีซได้นานเป็นปีเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็ใช้เนื้อมันม่วงดิบทั้งหมด สองร้อย กรัมนะคะ นำมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็นึ่งในน้ำเดือดเป็นเวลา สิบ นาทีหรือจนกว่าจะสุกค่ะเสร็จแล้วเราก็จะนำมาบดกับน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือนะคะ โดยใช้น้ำตาลทรายทั้งหมด ห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชาค่ะ ก็บดให้เนื้อมันละเอียดค่ะ หรือในส่วนนี้ถ้าใครมีเครื่องปั่นนะคะ จะนำไปปั่นกับเครื่องปั่นก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของกะทิลงไปเลยค่ะค่ะ ประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราจะนำไปใส่กระทะเตรียมกวนกันเลยค่ะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ จะได้กวนง่ายไม่ติดกระทะค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ จำนวน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เราก็จะใช้ไฟกลางในการกวนค่ะ ระหว่างกวนก็ให้ใช้พายนะคะ บดบดบี้บี้ให้ตัวเนื้อมันกับกะทิเข้ากันค่ะก็กวนไปเรื่อยๆจนไส้ขนมของเราแห้งได้ที่ค่ะ สำหรับวิธีสังเกตว่าเรากวนไส้ขนมแห้งได้ที่แล้วหรือยังนะคะ ให้สังเกตดูที่เนื้อค่ะ ตัวกะทิของเราจะแตกมันนะคะ ทำให้เนื้อขนมของเรามีความมันวาวแบบนี้นะคะ แล้วก็สังเกตอีกง่ายๆเลยก็คือเนื้อขนมของเราจะจับกันเป็นก้อนค่ะ แล้วก็ร่อนไม่ติดกับกระทะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะใช้ได้แล้วนะคะ ก็เอาออกจากเตาได้เลยค่ะค่ะ เราก็พักไส้ขนมจนเย็นสนิทแล้วนะคะ ก็มาปั้นเป็นลูกๆเตรียมไว้ค่ะ ก็ชั่งลูกละประมาณ สิบห้า กรัมนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาปั้นคลึงให้เป็นลูกกลมๆค่ะ การที่เราทำไส้เตรียมเก็บไว้แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราสะดวกต่อการใช้งานค่ะ เมื่อไหร่ที่เรานึกอยากจะทำซาลาเปาหรือขนมเปี๊ยะก็สามารถหยิบมาทำได้เลยนะคะ ที่สำคัญสูตรนี้ทำง่ายนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ไม่หวานมากนะคะ และสามารถเก็บไว้ในช่องฟรีซได้เป็นปีเลยค่ะนี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับไส้มันม่วงของเราหนึ่งสูตรก็จะได้ที่ สิบหก ลูกนะคะ ถ้าใครต้องการทำในปริมาณมากๆก็สามารถคูณสูตรเข้าไปได้เลยค่ะ ค่ะ สำหรับไส้มันม่วงที่แม่ทำเรียบร้อยแล้วแม่ก็นำมาใส่เป็นไส้ซาลาเปาลูกท้อแบบนี้นะคะ ก็เข้ากันมากๆเลยค่ะ รสชาติลงตัวนะคะ หวานอร่อยกำลังดีค่ะค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ไปลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ